Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราจะเริ่มสับไพ่แล้วก็ดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมถุนเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups ใบต่อมา The Moon The Hermit มีโลกส่วนตัวสูงนะชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะ7ถ้วยแล้วก็6เหรียญนะคะ สำหรับไพ่Eight of Cups นะคะซึ่งได้ไพ่ใบแรกเลยนะคะ นั่นหมายความว่าชาวราศีเมถุนมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคนรักนะคะที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะในช่วงนี้คุณสามารถปรึกษาเขาได้เขาให้ความช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณทุกเรื่องนะ แล้วคนรักของคุณนะคะเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภคุณด้วยในช่วงนี้นะถ้าคุณจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ขอให้เขาซื้อให้หรือเป็นคนเสี่ยงโชคให้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะ ถูกหวยรวยเบอร์ได้เช่นเดียวกันมีความโชคดีนะคะ ต่อมาคือไพ่ The Moon ไพ่ The Moon นะบอกชัดเจนเลยก็คือว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีความลับต่อกันนะ เป็นความลับที่ไม่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ นะ อยากที่จะเก็บความลับนี้ไว้กับตัวเองตลอดไปโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้นะ แต่ก็อย่าลืมว่าความลับไม่มีในโลกนะคะ มันอารมณ์ประมาณว่าไม่ได้เปิดเผยตัวตนแบบจริงๆจังๆไม่ได้เปิดเผยแบบ รู้ทุกอย่างความเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนที่คบหาดูใจกับใครอยู่ในช่วงนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีความลับกับคุณเยอะมาก หรือเขาเป็นคนที่ลึกลับว่างั้นเถอะหาตัวจับยากนะ คือบางทีเขาก็ไม่ได้บอกคุณหมดนะคะเขาบางทีเขาก็จะบอกว่าก็ไม่ได้โกหกก็แค่ไม่ได้บอกหมดแค่นั้นนะมันต่างอะไรจาก โกหกหรือว่าปิดบังหรือเปล่าเนาะเขาจะเป็นคนออกแนวลึกลับซับซ้อนนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความลับเยอะมากนะคะถ้าใครคบกับคนที่มีบุคลิกลักษณะอย่างนี้นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนนะ ต่อมานะคะคือไพ่ The Hermit สำหรับไพ่ The Hermit นะมัน รู้สึกได้ว่านะจากที่อาจารย์ดูนะคือชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะเป็นคนที่รักสันโดษนะ ชอบทำงานแบบทำงานคนเดียวหรือฉายเดี่ยวไปเลยนะทำงานเป็นกลุ่มแล้วมันวุ่นวายมากมาย นะคะเรื่องมากนะคะทำงาน มันยังไม่ยุ่งยากเท่ากับ ทำงานกับคนแล้วมันเหนื่อยใจอะไรประมาณนี้คุณชอบทำงานฉายเดี่ยวมากกว่านะในช่วงนี้นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะมีชาวราศีเมถุนบางคนอาจจะเบื่อแล้วกับความรักนะอาจจะปลีกวิเวกไปเลยนะปลีกวิเวกในที่นี้อาจจะไปบวชหรือว่าอาจจะไปปฏิบัติธรรมนะ โลกใบนี้ความรักมันอาจจะไม่มีจริงมัน ไม่มีใครจริงใจอะไรประมาณนี้คุณจะคิดแบบนั้นแล้วคุณจะพยายามที่จะปลีกวิเวกตัวเองไปนะหลีกหนีโลกที่มันวุ่นวายอะไรแบบนี้นะอยากที่จะมีโลกส่วนตัว สูงนะในช่วงนี้นะชาวราศีเมถุนนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7ถ้วยไพ่ถ้วยคือความรู้สึกนะ ชาวราศีเมถุนนะในใจลึกๆหรือความรู้สึกลึกๆคือมีความปรารถนานะ ปรารถนาว่าอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถอยากจะมีความรักที่ดี แต่ในใจส่วนลึกของชาวราศีเมถุนนะไพ่ในส่วนนี้เราอ่านเกี่ยวกับความรักนะ เราจึง บอกได้เลยว่าคุณมีความปรารถนาที่จะมีความรักที่สวยงาม นะ มีความรักที่ดีนะอยากเจอกับรักแท้นะไม่อยากเจอแล้วรักที่หลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจึงได้ไพ่ The Hermit ด้วยนะบางคนอาจจะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วบางคนอาจจะมีโลกส่วนตัวเรียบร้อยแล้วปิดกั้นตัวเองเรียบร้อยแล้ว นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ ต่อมาคือไพ่6เหรียญนะ ไพ่6เหรียญบอกได้เลยนะว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนนั้นนะ มันมี2ประเภทด้วยกัน คนหนึ่งคือคนที่รักคุณจริงนะกับอีกคนหนึ่งนะคือคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ นะแค่นั้นเอง มันมี2อย่างนะคะในตอนนี้นะก็ขอให้ชาวราศีเมถุนดูดีๆว่าเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ หรือเขารักคุณจริงนะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะให้เขาได้พิสูจน์ตัวตนว่าเขานั้นเป็นคนที่จริงใจกับคุณหรือเขาเป็นคนที่เข้ามาแค่ หวังผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นเองเนาะ อันนี้ก็คือคำเตือนจากอาจารย์เนาะ โอเคเราจะขอขยายไพ่เนาะ ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอขยายไพ่ Eight of Cups นะ ได้ไพ่ The Star รู้สึกว่าไพ่ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะ มีชาวราศีเมถุนไม่น้อยนะคะ ที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกุมมาก่อน หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกุมอยู่ในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าชาวราศีเมถุนนะคะมีความ อาจจะ อยากให้ความรักสุขสมหวังดี หรืออยากจะให้ความรักครั้งนี้มีความเขาเรียกว่าอะไรสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะ หรืออยากจะให้ความรักครั้งนี้มีความสุขมากที่สุด นั่นเป็นไปได้ว่าชาวราศีเมถุนจะมีความสุขดี นะคะ ในเรื่องของความรัก นะ ถ้าเป็นไปในเรื่องของการทำงานชาวราศีกุมก็จะประสบความสำเร็จในนี้ชาวราศีเมถุนก็จะ มีความประสบความสำเร็จดีในเรื่องของหน้าที่การงานเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะ แต่ ก็ขอให้ผ่านจุดนี้ไปได้ก่อนนะ ก่อนที่จะสุขสมหวังมีความสุขกับความรักนะ อาจารย์เตือนเลยนะ ขอให้ดูดีๆว่าจะมีคนที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณนะ หรือคนที่จะเข้ามานั้นมีเรื่องปกปิดปิดบังนะ เขาเป็นคนที่ลึกลับหาตัวยากนะ เขามีความลับต่อคุณ คุณต้องผ่านบุคคล สองแบบนี้ไปให้ได้ก่อนเนาะ คุณถึงจะได้พบเจอกับความรักที่ความมีความสุขสุขสมหวังดีเนาะ ก็ขอให้คุณสแกนดีๆก็แล้วกันนะ ว่าคนพวกนี้มันจะเป็นคนประเภทไหนกันเนาะ หลังจากนั้นคุณจะได้เจอกับคนที่ทำให้คุณมีความสุข นะ หน้าที่การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน คนที่จะไปสอบหรือคนที่กำลังจะไปสอบ คุณก็จะประสบความสำเร็จดีนะ อันนี้คือตัวไพ่ The Star ที่จะมาบอก ให้ชาวราศีเมถุน ในช่วงนี้นะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่ The Moon ขยายไพ่ The Moon นะคะ ได้ไพ่ Queen of Wands นะ รู้สึกได้ว่านะ ว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีความลับในครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายหญิง นะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ อาจจะเป็นผู้ชาย ราศีเมถุนก็ได้ที่คบหาดูใจกับผู้หญิง คนหนึ่งนะคะแต่เขาไม่ชอบเปิดเผยตัวตนแบบตรงไปตรงมาบางทีก็อาจจะมีความลับอยู่บ้างเนาะแต่เขาเป็น คนที่มีหน้าที่การงานดีนะ หรืออาจจะเป็นเจ้านายหรือเป็นหัวหน้าในสายงานนั้นๆโดย เลยก็ได้นะแต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนแบบ 100% นะ ให้กับ ผู้ชายชาวราศีเมถุนรู้นะ อันนี้คือตัวไพ่แบบอ่านลึกมากนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะเพราะเป็นคนที่มีฐานะดีนะ คะ แต่เขามีความลับเยอะนะ นะ ต่อมานะคะคือขอขยายไพ่ The Hermit นะ ได้ไพ่10ไม้นะ สำหรับไพ่10ไม้นะ คุณแบกรับภาระหรือแบกรับความรู้สึกอะไรเนี่ยแบกไว้กับตัวเองนี่เยอะมากนะ บางทีทำให้คุณนั้นจะต้องมีการอยากจะมีโลกส่วนตัวบ้างอยากจะหลีกหนีความวุ่นวายนี้นะไม่อยากที่จะคิดมากไม่อยากที่จะแบกรับภาระความรู้สึกอะไรต่างๆนี้อีกต่อไปนะ ทำให้บางคนนั้น ไปออกบวชทำให้บางคนนั้นไปปฏิบัติธรรมหรือบางคนปิดกั้นตัวเองอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองเนาะ เพราะว่าคุณนั้นวุ่นวายมาเยอะแล้วแบกรับความรู้สึก ความรักอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะนี่ความรู้สึกภายในใจลึกๆของชาวราศีเมถุนเลยนะอันนี้อ่านแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะแล้วก็ ไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันด้วยนะ ก็จะมีชาวราศีเมถุนบางคนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีกันหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกันด้วยเช่นเดียวกัน นะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่7ถ้วยได้ไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่ เล่นแร่แปรธาตุนะคะ เป็นไพ่ที่มีไหวพริบปฏิภาณความเฉลียวฉลาด นะ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะเป็นคนที่หัวไวนะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะเป็นคนที่ทันคนในช่วงนี้นะคะพูดจานี่ แพรวๆนะเสน่ห์ในการพูดนี่ดีมากนะ แล้วชาวราศีเมถุนในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้คบ หรือได้คุยอยู่กับชาวราศี กัน ราศีกุม หรือเป็นคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะว่าคุณจะเจอกับคนที่เป็นประเภทว่า พูดรับปากคุณไปก่อนแต่ก็ ไม่สามารถที่จะทำ ตามที่พูดได้นะคะอันนี้ก็ขอระมัดระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะแต่ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้มีไหวพริบปฏิภาณในการพูดนี่ดีมากนะคะเอาตัวรอดเก่งเฉลียวฉลาดคนที่ทำงานเกี่ยวกับในด้านหมอดูเกี่ยวกับศาสตร์ของ หมอดูพยากรณ์อะไรต่างๆเงี้ยคุณก็ประสบความสำเร็จดีเพราะว่าคุณได้ไพ่เดอะสตาร์ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเราจะขอขยายไพ่6เหรียญได้ไพ่ The Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนู มีชาวราศีเมถุนนะคะไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูในขณะนี้นะคะ จากที่ดูในไพ่เลยนะอาจารย์บอกได้เลยว่าคุณที่จะพยายามที่จะ balance จิตใจของคุณอยู่นะชาวราศีเมถุน balance จิตใจในที่นี้บางทีคุณอาจจะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ ก็ขอให้ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีๆนะ อาจจะมีการทะเลาะกระทบกระทั่งกับคนรักได้ง่ายๆนะคะด้วยเพราะว่าคุณอารมณ์เกิดขึ้นขึ้นลงลงง่ายนะคะในช่วงนี้เนาะ แล้วมีเกณฑ์ว่าชาวราศีเมถุนจะมีการได้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะไปสมัครงานไว้แล้วแล้วก็กำลังจะได้งานใหม่นะอยากจะย้ายบ้านแบบย้ายที่อยู่ให้อยู่ใกล้กับที่ทำงานมากขึ้นอะไรอย่างนี้บางคนอาจจะสร้างบ้านเสร็จนะคะกำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่ อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะแต่ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะมีความหงุดหงิดได้ง่ายๆนะ หงุดหงิดใส่คนรักได้ง่ายๆอยู่ดีๆก็หงุดหงิดขึ้นมานะ ต่อมานะคะเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีเมถุนนะ ได้ไพ่ Knight of Swords จะมีคนมาตกหลุมรักชาวราศีเมถุนแบบกระทันหันนะคะประมาณว่า Love the first sight นะคะรักแรกพบด้วยซ้ำไป ต่อมา2ไม้และก็7ไม้7ดาบนะคะ2ดาบแล้วก็7ดาบนะคะขออภัย สำหรับไพ่ Knight of Swords นะอย่างที่เกริ่นๆไปแล้วก็คือว่า จะมีใครคนใดคนหนึ่งนะที่จะมาตกหลุมรักชาวราศีเมถุนอย่างกระทันหันตกลงไปแล้วขึ้นมายากมากเนาะ เขาพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่คุณทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องด้วยนะ เขาพยายามที่จะเอาชนะใจชาวราศีเมถุนด้วยนะในช่วงนี้นะคะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกนะสำหรับตัวไพ่ Knight of Swords นะคะที่บอกเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะเขาพยายามที่จะติดต่อคุณเขาพยายามที่จะ แชทเช้าแชทเย็นพยายามที่จะทำให้คุณนั้นรักเขาเนาะ เพราะว่าเขารักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออ่ะ มันเป็นความรักที่แบบ ช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า เนาะแต่ก็ดูๆไปเนาะดูพฤติกรรมของเขาไปด้วยเนาะ โอเคนะคะไพ่ใบต่อมาคือไพ่2ดาบนะ สำหรับไพ่2ดาบนะบอกได้เลยว่าเป็นไพ่ที่บอกได้ ฉันไม่สามารถเลือกใครได้ นะคะถ้าคุณบอกว่าให้เขาเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะที่เขารักจริงๆ เขาจะไม่สามารถเลือกใครได้นะในช่วงนี้นะคะ เขาอยากจะเจ็บเขาอยากจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะอยากจะมีโลกสองใบในเวลาเดียวกันในช่วงนี้ นะคะแล้วก็มันเป็นความรักที่อาจจะเห็นแก่ตัวหน่อยนะสำหรับคนคนนี้นะคะ คุณก็ดูดีๆแล้วก็แล้วกันว่าคุณเป็นตัวจริงของเขาหรือคุณเป็น หนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือเปล่า เนาะชาวราศีเมถุนจะมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมาเป็นไพ่7ดาบนะไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นถึงชัดเจนเลยนะ เป็นไพ่สรุปด้วยนะ ก็ อาจารย์พูดอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะสำหรับคนที่ จะมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้หรือคบหาดูใจกับใครอยู่ก็ตามในช่วงนี้นะขอให้คุณดูดีๆเลย สแกนแบบละเอียดยิบเลยนะคะว่าเขาเป็นคนยังไงต่อหน้าเขาอาจจะเป็นคนที่ดี ดีนะลากเสียงเลยนะดีดีนะดูแลเอาใจใส่ดีนึกว่าเขาเป็นคนดีนะ แต่ที่ไหนได้ลับหลังเขาเป็นคนที่โกหกกระล่อนปิ้นป้อนตอแหลเนาะ อันนี้ก็ขอให้ดูดีๆเนาะใช้เวลานะคะอย่าเพิ่งตกตับอย่าเพิ่งแบบ ปุบปับอะไรก็ตกลงเป็นแฟนกันนะตกลงคบกันอะไรอย่างนี้นะก็ขอให้ดูดีๆใช้เวลาก็แล้วกันเนาะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลแล้วเขาก็คุยอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันด้วย นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะสำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ